เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ หลังจากที่ไทยเราตัดสินใจที่จะส่งตัวชาวอุยกูร์ทั้งหมด สี่สิบ คนกลับไปยังประเทศจีนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เราโดนประณามนะคะ เหมือนที่คุยกับพี่แม็กซ์เมื่อสักครู่นี้ นี่คือความลำบากใจของความเป็นคนกลางของเรา เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาต้องการจะอพยพไปยังประเทศที่สาม ซึ่งถ้าติดตามแล้วเนี่ยเขาน่าจะเขาต้องการที่จะไปยังตุรกีหรือว่าอีกหลายๆประเทศเนี่ยแต่ว่าปัญหาก็คือว่า เขามาอยู่เนี่ยสิบกับสิบเอ็ดปีแล้วนะคะสิบปีที่มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ของบ้านเราในฐานะที่เป็นผู้ที่เข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่สามารถที่จะข้ามไปยังประเทศที่สามได้แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการประสานงานกันระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนเพื่อที่จะนำตัวทั้งหมด สี่สิบ คนเนี่ยกลับไปยังประเทศจีนท่ามกลางความเป็นห่วงกังวลนะคะทั้งของประเทศตะวันตกด้วยทั้งของนานาชาติแล้วก็รวมถึงมีนักการเมืองในไทยบางคนมีองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนก็แสดงความเป็นห่วงกังวลในเรื่องนี้ว่าการส่งตัวพวกเขากลับไปเนี่ยจะ ได้รับความปลอดภัยหรือไม่อย่างไรจะมีการกระทำอะไรที่ไม่ ไม่ส่งผลต่อเรื่องของความปลอดภัยของเขาหรือไม่ทีนี้หลังจากที่เราส่งตัวกลับไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะวันนี้ก็มากันครบเลยค่ะ ยู เอ็น อเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย แล้วก็อีกหลายชาติ เยอรมนีด้วยก็ออกแถลงการประณามประเทศไทยนะคะแสดงความไม่พอใจที่เราตัดสินใจส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปยังประเทศจีน ตอนนี้นานาชาติก็ออกมาประณามอย่างรวดเร็วนะคะหลังจากปฏิบัติการในการนำตัวชาวอุยกูร์กลับไปยังประเทศจีน โดย ไม่ว่าจะเป็นข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติโวลเคอร์เติร์กนะคะก็มีการออกแถลงการบอกว่านี่คือเรียกว่าเป็นความเสี่ยงของการจะถูกทรมานปฏิบัติอย่างเลวร้ายหรือแม้แต่มาโกรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ประณามไทยเช่นเดียวกันเลยบอกว่าเราจะขอประณามในถ้อยคำที่หนักหน่วงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ต่อกรณีไทยบังคับส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปยังประเทศจีนกระทรวงการต่างประเทศของเยอรมนีก็เช่นเดียวกันนะคะก็เตือนว่าผู้ถูกส่งตัวกลับเหล่านี้เสี่ยงจะโดนละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลไทยติดตามสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขาในประเทศจีนด้วยที่ลอนดอนเดวิดแลมมี่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหราชอาณาจักรก็บอกว่าสหราชอาณาจักรไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งในถ้อยคำที่หนักหน่วงที่สุดกับการตัดสินใจของเราขณะที่การชี้แจงของจีนนะคะกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนก็บอกว่าคนเข้าเมืองผิดกฎหมายชาวจีน สี่สิบ คนได้ถูกเนรเทศออกจากไทยในการดำเนินการที่สอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ โดยบอกว่าการส่งตัวกลับในครั้งนี้คือมาตรวัดที่เป็นรูปธรรมในความร่วมมือระหว่างจีนกับไทยในการต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชายแดนนี่เป็นถ้อยคำของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนหลินเจียนค่ะได้กล่าวระหว่างการแถลงข่าวประจำวันนะคะโดยบอกว่านี่คือสิทธิที่ชอบธรรมตามกฎหมายและผลประโยชน์ของคนเหล่านี้จะได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่โดยเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงสาธารณะของจีนนั้นระบุในถ้อยแถลง ว่าผู้ถูกส่งกลับเหล่านี้ถูกล่อลวงโดยองค์กรอาชญากรรมให้เดินทางออกนอกประเทศอย่างผิดกฎหมายและใช้ชีวิตอยู่ในไทยพวกเขาและครอบครัวประสบกับความทุกข์และญาติๆของพวกเขาร้องขอรัฐบาลจีนซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้มอบความช่วยเหลือเพื่อที่พวกเขาจะสามารถกลับคืนสู่อ้อมกอดอ้อมกอดของแผ่นดินแม่ได้นะคะซึ่งนอกจากอองค์กรของต่างประเทศขออภัยรัฐบาลของต่างประเทศแล้วเนี่ยนะคะกลุ่มสิทธิมนุษยชนทั้งหลายก็ประณามประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันทีนี้พอหลังจากกระแสมันแรงมากขนาดนี้มันแรงมาตั้งแต่เมื่อเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยนะคะเมื่อค่ำของวานนี้ตอนประมาณทุ่มครึ่งย้อนนิดไปนิดนึงนะคะของการแถลงของรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณภูมิธรรมเวชยชัยก็มีการชี้แจงถึงกระบวนการในการส่งตัวชาวอุยกูร์ทั้ง สี่สิบ คนเนี่ยกลับไปยังประเทศจีนเมื่อวานเนี่ยโดยคุณภูมิธรรมมี พันเวททวีสอดส่องรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนะคะมีคุณมาริสเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศมีพลตำรวจตรีธนิตไทยวัชรามาศรองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็มีคุณฉัตรชัยบางชวดเลขาสมช.ก็ร่วมกันแถลงถึงเหตุและผลแล้วก็กระบวนการในการร่วมมือกันแล้วก็ยืนยันถึงเรื่องของการดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเรื่องนี้มีกระบวนการที่ได้มีการพูดคุยเริ่มต้นกันมาเป็นเดือนโดยเป็นพิธีการทางการทูตซึ่งรัฐบาลของจีนได้มีหนังสือติดต่อประสานมาอย่างเป็นทางการเพื่อมารับชาวอุยกูร์กลับไปยังประเทศจีนค่ะโดยได้มีการคุยกันแล้วก็บอกกับทางเขาว่าถ้าจะให้เราส่งกลับไปทางจีนเนี่ยจะต้องมีความมั่นใจ ให้ความมั่นใจกับเราว่าจะทำทุกอย่างอย่างถูกต้องและบุคคลเหล่านี้ไม่ได้มีความผิดร้ายแรงซึ่งเขาก็ยืนยันทางจีนก็ยืนยันว่าจะดูแลอย่างดีให้ชาวอุยกูร์มาสมัครมาอย่างสมัครใจแล้วก็ให้สามารถพูดคุยกับญาติพี่น้องได้รวมถึงจัดหาอาชีพซึ่งพอมีการพูดคุยรับรองกันแบบนี้ก็ทำให้ทางฝั่งไทยนั้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้ทางสตม.สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็มีการนำเอกสารฉบับที่ทางจีนยืนยันนำไปแปลเป็นภาษาอุยกูร์เพื่อให้เขาได้เห็นและก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะคุณภูมิธรรมบอกว่ากระบวนการหลังจากนี้ก็คือเมื่อผลักดันชาวอุยกูร์กลับไปยังประเทศจีนแล้วก็จะมีการส่งเลขาสมช.และเจ้าหน้าที่จากสถานทูตไทยประจำประเทศจีนไปร่วมกันเป็นสักขีพยานแล้วก็ถ่ายรูปบันทึกทุกอย่างนะคะแล้วก็จะไปยังประเทศจีนเป็นระยะระยะเพื่อที่จะไปดูสภาพความเป็นอยู่ว่าตกลงแล้วไปได้อย่างอยู่ได้อย่างปลอดภัยจริงหรือไม่มีการกระทำที่เป็นการทารุณกรรมเหมือนกับที่ นานาประเทศนั้นเขามีความกังวลหรือไม่คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบและตรวจสอบอย่างดีชัดเจนว่าจะไม่สร้างผลกระเทือนที่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆซึ่งรัฐบาลมีความเป็นห่วงกรณีถ้าเราส่งตัวชาวอุยกูร์ไปแล้วจะเกิดปัญหาอะไรหรือไม่หรือจะส่งเขาไปตายไหมโดยตั้งแต่ที่ได้มีการดำเนินการก็ยืนยันว่าถูกต้องตามกฎหมายทั้งในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศค่ะแล้วก็ถูกต้องตามพรบอุ้มซ้อมทรมานด้วยนะคะดังนั้นจึงมั่นใจว่าชาวอุยกูร์ที่ส่งตัวไปจะไม่พบกับปัญหาที่หลายคนได้มีความกังวลขณะที่เลขาสมช.คุณฉัตรชัยบางชวดนะคะก็ได้กล่าวว่าในการดำเนินการในส่วนแรกก็คือจะมีการไปรอที่ประตูเครื่องบินเพื่อติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะโดยทางจีนได้มีผู้บริหารระดับสูงมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะและคณะผู้บริหารระดับสูงของฝ่ายตำรวจในมณฑลซินเจียงอุยกูร์มาร่วมเป็นสักขีพยานในการรับชาวอุยกูร์กลับไปยังประเทศจีนโดยได้มีการส่งชาวอุยกูร์ที่ป่วยออกมาจากเครื่องบินคนแรกโดยเห็นว่าผู้ป่วยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเริ่มจะมีการโดยโดยอย่างดีนะคะแล้วก็จะมีการส่งตัวไปรักษาพยาบาลต่อไปก่อนที่จะส่งตัวกลับไปที่บ้านโดยมีญาติพี่น้องชาวอุยกูร์ได้เดินทางมารับคนที่เหลือค่ะนอกจากนี้รัฐบาลจีนยังนำชาวอุยกูร์ไปที่โรงเรียนฝึกอาชีพแล้วก็มีญาติมารอรับเป็นจำนวนมากเป็นภาพบรรยากาศที่ดีอันนี้คุณฉัตรชัยที่อยู่ในบรรยากาศในตอนนั้นก็ออกมาเล่าให้สื่อฟังนะคะว่าบรรยากาศในตอนนั้นเป็นยังไงบ้างซึ่งก็พบว่า ทางเขาก็ขอบคุณรัฐบาลไทยทางเขาก็คือชาวอุยกูร์ที่ได้กลับไปที่นั่นเนี่ยนะคุณฉัตรชัยก็บอกว่าเขาก็ขอบคุณรัฐบาลไทยกับจีนที่ทำให้เขาได้กลับบ้านแล้วก็ยังได้พบกับชาวอุยกูร์ที่บ้านพักที่เราได้ส่งตัวกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วซึ่งก็พบว่ายังมีความสุขอยู่ดีนะคะ ทีนี้ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เมื่อคืนนี้ทาง Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยก็มีการเปิดเผยภาพบรรยากาศเมื่อหลังจากที่ชาวอุยกูร์กลุ่มนี้เดินทางไปยังประเทศจีนแล้วเนี่ยเขาก็มีบรรยากาศอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะคะทางสถานทูตก็มีการนำภาพเหล่านี้มาเปิดเผยต่อสาธารณะนะคะแล้วก็ได้มีการชี้แจงโดยบอกว่า มีกระบวนการนะคะในการส่งตัว สี่สิบ รายเนี่ยนะคะกลับไปยังประเทศจีนโดยเที่ยวบินเช่าเหมาลำของบริษัทการบินพลเรือนของจีนซึ่งเป็นมาตรการที่เป็นรูปธรรมระหว่างจีนและไทยที่ได้ร่วมมือกันจัดการกับอาชญากรรมการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ที่ถูกต้องตามกฎหมายของพลเมืองจีนตามกฎหมายของสองประเทศและแนวปฏิบัติระหว่างประเทศโดยบอกว่าชาวจีนที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ที่ถูกส่งกลับจีนในครั้งนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลาสิบกว่าปีค่ะเนื่องจากปัจจัยระหว่างประเทศที่มีความซับซ้อนหน่วยงานความมั่นคงสาธารณะและหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของจีนได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อให้คนเหล่านี้กลับบ้านหลังจากปฏิบัติตามขั้นตอนทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยปฏิบัติทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายที่เข้มงวดได้มาตรฐานยุติธรรมและมีอารยะเพื่อช่วยให้พวกเขาได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกตินะคะนี่เป็น บรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแต่อย่างไรก็ตามกระแสและดราม่ามันก็ไม่จางหายไปแล้วก็วันนี้มันก็ยิ่ง ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเพราะด้วยความที่มี แถลงการของต่างประเทศเนี่ยแหละมากดดันมาประณามเราเนี่ยนะคะอย่างถึงที่สุดเนี่ยที่เราตัดสินใจในครั้งนี้ก็เลยทำให้คุณภูมิธรรมเวชยชัย แถลงอีกครั้งหนึ่งเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้นะคะก็มีการชี้แจงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งในคุณภูมิธรรมก็พูดถึงกรณีที่มีความกังวลเพราะเขาบอกว่าเอ๊ะระวังนะถ้าหากว่าเราตัดสินใจแบบนี้อาจจะเกิดความไม่พอใจของชาวอุยกูร์ที่ที่ต่อต้านเรื่องนี้แสดงความไม่พอใจแล้วก็จำได้ไหมเมื่อก่อนมันเคยเกิดขึ้นกรณีที่ที่ศาลพระพรหมที่มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็มีความกังวลว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกหรือไม่นักข่าวก็เอาประเด็นนี้ไปถามคุณภูมิธรรมว่ามีความกังวลเรื่องเหตุก่อการร้ายที่จะเกิดขึ้นจากความไม่พอใจจากเรื่องนี้หรือไม่นะคะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าหากเราส่งชาวอุยกูร์และได้รับอันตรายจนถึงแก่ชีวิตเป็นเรื่องที่ต้องขบคิดกันแต่การดำเนินการในครั้งนี้มีหนังสือที่เป็นทางการจากจีนที่ควรแก่การเชื่อถือในขณะเดียวกันจีนก็มีสิทธิ์ที่จะขอตัวชาวอุยกูร์ที่ถูกควบคุมตัวในประเทศไทยมานานกว่า สิบเอ็ด ปีเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเหตุเพราะเราแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาไม่ได้ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการส่งตัวไปประเทศที่สามก็ทำมา สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะคุณภูมิธรรมก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการส่งตัวไปที่ตุรกีกว่าร้อยคนก็ประสบความสำเร็จแต่ว่าหลังจากนั้น คือตอนในยุคของ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการส่งตัวชาวอุยกูร์ไปที่ตุรกีซึ่งเป็นไปตามการร้องขอที่เขาเอ่อมายังประเทศไทยเนี่ยนะคะก็ส่งไปจำนวนหนึ่งแต่ว่ายังไม่หมด ยังมีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยยังตกค้างอยู่ในประเทศไทยคุณภูมิธรรมก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครตอบรับที่จะรับชาวอุยกูร์เหล่านี้กลับไปค่ะโดยคุณภูมิธรรมก็บอกว่าตอนแรกที่ส่งคนตุรกีเอขออภัยส่งชาวอุยกูร์ไปที่ตุรกีก็ประสบความสำเร็จดีแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครตอบรับเลยและตนได้บอกกับชาติตะวันตกแล้วว่าหากเขาจะรับไปแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่เขาไม่รับเพราะคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศเขาดังนั้นเมื่อทางการจีนยืนยันว่าทั้งหมดเป็นพลเรือนของจีนที่มีเชื้อสายอุยกูร์มีที่อยู่อย่างชัดเจนจึงอยากขอตัวกลับไปเราจึงดำเนินการตามขั้นตอนนี้เป็นการชี้แจงจากคุณภูมิธรรมนะคะคุณภูมิธรรมก็บอกว่ารัฐบาลได้ชี้แจงกับประเทศตะวันตกหลายชาติเช่นอเมริกาก็ได้มีการพูดคุยกันซึ่งก็ได้ย้ำไปว่าเราจะทำภายใต้อธิปไตยและกฎหมายของไทยคำนึงถึงหลักสากลและกฎหมายระหว่างประเทศไม่ให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องนี้รวมถึงคำนึงถึงกฎหมายที่จะไม่ส่งคนไปเสียชีวิตเรามีสถานะอยู่แค่นี้กักตัวเอาไว้ก็ทำผิดกฎหมายเราไม่มีทางเลือกและชัดเจนว่าเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับเรื่องนี้เพียงแต่ต้องดำรงความถูกต้องและเหมาะสมเพราะการที่เราขังชาวอุยกูร์ก็ถูกร้องเรียนมาตลอดว่าเป็นการทรมานซึ่งขัดต่อพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายปี สองพันห้าร้อยห สิบห้า ดังนั้นการส่งชาวอุยกูร์กลับไปยังประเทศจีนจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดอีกทั้งรัฐบาลก็จะติดตามเรื่องความปลอดภัยเป็นระยะระยะค่ะนี่เป็นการชี้แจงล่าสุดของคุณภูมิธรรมอีกหนึ่งครั้งนะคะหลังจากเมื่อคืนนี้มีการแถลงอย่างเป็นทางการวันนี้เมื่อเกิดการประณามก็เลยมีการชี้แจงแต่ว่าในการชี้แจงเนี่ยก็มีการเหน็บอยู่นิดนึงเหมือนกันนะคะซึ่งการเหน็บของคุณภูมิธรรมเนี่ยก็ทำให้ มีมุมมองของนักวิชาการคือต้องบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนมากนะคะในการที่จะมาแบบ พูดคุยมามามาอะไรกันเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราอาจจะไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าทีนี้ พอสิ่งที่เกิดขึ้นเราตัดสินใจไปแบบนั้นแล้วก็ยืนยันทุกอย่างดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการประสานงานร่วมกันระหว่างไทยกับจีนแล้วก็มันก็เป็นความยากลำบากลำบากใจของเราที่เป็นคนกลางว่าแล้วจะยังไงล่ะเพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องดูแลเขาถูกไหมคะจะส่งไปประเทศที่สามก็ไม่มีใครที่จะรับอะอเมริกาก็ไม่เอายุโรปก็ไม่เอานะคะก็ ไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มาสิบเอ็ดปีอะค่ะพอหลังจาก รัฐบาลไทยก็เลยมองว่าทางออกที่ดีที่สุดก็น่าจะส่งพวกเขากลับไปยังประเทศจีนซึ่งเป็น มีการยืนยันแล้วว่าพวกเขานี่ก็เป็นคนจีนก็ส่งกลับไปแต่ทีนี้ เมื่อมีการออกแถลงการประณามกับการตัดสินใจในครั้งนี้สิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้อง รอง รอรับกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะคือไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะไม่ได้บอกว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ของรัฐบาลไทยถูกหรือผิดแต่มันกระทบแน่ๆนะคะโดยเฉพาะกับการที่อเมริกาหรือว่าชาติตะวันตกออกมาประณามกับการตัดสินใจในครั้งนี้ มองในมุมของนักวิชาการซึ่งไม่มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะย้ำก่อนว่านี่ไม่มีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อาจารย์ประเมินสถานการณ์หลังจากนี้ว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นรองศาสตราจารย์ปณิธานวัฒนายากรค่ะนักวิชาการด้านความมั่นคงและการต่างประเทศก็มองว่าเรื่องนี้มันอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับสหรัฐได้นะคะโดยอาจารย์ปณิธานก็มองว่าการส่งตัวชาวอุยกูร์ให้กับประเทศจีนนั้นสาเหตุที่ทางการจีนต้องการคนกลุ่มนี้กลับไปดำเนินคดีเพราะว่าจีนยืนยันมาโดยตลอดว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีคดีติดตัวซึ่งสวนทางกับภาคประชาชนที่ขออภัยค่ะที่สวนทางกับภาคประชาสังคมที่อ้างว่าชาวกลุ่มชาวชาวอุยกูร์กลุ่มนี้เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองและต้องการที่จะเดินทางไปยังประเทศที่สามดังนั้นการที่ไทยจะส่งตัวชาวอุยกูร์กลุ่มนี้ให้กับทางการจีนต้องดูเงื่อนไขการส่งกลับให้ชัดเจนว่าไม่ใช่คดีทางการเมืองใช่หรือไม่รวมถึงต้องดูเงื่อนไขความปลอดภัยกับผู้ต้องหากลุ่มนี้ด้วยว่าจะได้รับการปฏิบัติเป็นไปตามหลักกติกาสากล ส่วนผลกระทบที่จะเกิดกับประเทศไทยนะคะอาจารย์ปณิธานก็ให้ข้อมูลว่าต้องยอมรับว่าเรื่องนี้สากลอาจจะยอมรับไม่ได้และทางอเมริกาก็พูดชัดเจนมาโดยตลอดว่าไม่ต้องการให้ไทยส่งชาวอุยกูร์กลับไปให้กับทางการจีนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะลุกลามบานปลายด้วยยกตัวอย่างตอนนี้ที่อเมริกากำลังประกาศจะขึ้นกำแพงภาษี ไทยเราก็อยู่ในลิสต์นั้นที่เราจะได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ด้วย ดังนั้นประเทศไทยก็ควรจะมีปัจจัยที่จะใช้ต่อรองกับสหรัฐ เช่นเรื่องอุยกูร์แต่ในเมื่อไทยเลือกส่งชาวอุยกูร์ให้กับจีนก็อาจจะต้องรับผลที่จะตามมาด้วย อาจารย์ก็บอกว่าเรื่องนี้สากลหลายประเทศก็อาจจะไม่เข้าใจไม่ยอมรับอย่างอเมริกา รัฐมนตรีต่างประเทศอเมริกาก็ได้พูดไว้แล้วว่าไม่อยากให้เราส่ง ต้องการให้เราชะลอการส่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อาจจะต้องดูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอเมริกาว่าจะกระทบขนาดไหน เพราะเป็นเรื่องที่อเมริกาเขาก็มีการร้องขออย่างชัดเจน แล้วก็การร้องขอหรือการความร่วมมือตรงนั้นหลายฝ่ายก็คิดว่าจะนำไปช่วยในการเจรจาเรื่องของปัญหาการค้าซึ่งก็ไม่ง่าย แต่หลายฝ่ายก็หวังแบบนั้น ตอนนี้พอไม่มีตัวแปรนั้นแล้ว อาจจะต้องระมัดระวังกับสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้น อันนี้ขอบพระคุณ พี พี ที วี นะคะ เรา พี พี ที วี เขาสัมภาษณ์อาจารย์ปณิธานนะคะ แล้วก็เอ็นคิดว่ามุมนี้มันเป็นมุมที่น่าสนใจ ก็เลยขออนุญาตที่จะหยิบยกเอาคำให้สัมภาษณ์ของอาจารย์ปณิธาน ซึ่งไม่มีมุมของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะ คืออย่างที่บอกว่า ในการพูดเรื่องนี้ต้องมีความระมัดระวังอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่า หลายคนก็ไปไปวิพากษ์วิจารณ์ในหลากหลายมุม แต่ว่านี่ขอคุยในมุมของในมุมของนักวิชาการด้านความมั่นคงต่างประเทศ แล้วก็การต่างประเทศกันแล้วกันว่าอาจารย์มองถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปตรงนี้อย่างไรบ้างนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในขณะนี้นะคะ